พวกเราที่เป็นชาวพุทธนะ ย่อมทราบดีอยู่นะว่า พระสารีบุตรเนี่ยท่านเป็นพระอัครสาวก เบื้องขวานะของพระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็น เบอร์สองเลยนะรองจากพระพุทธองค์ แต่ว่าท่านก็ เป็นพระที่เจอโลกธรรมมากระทบเยอะมาก จะหาพระสาวกที่ มีเรื่องร้ายๆนะมากระทบกับท่านนี่ น้อยมากนะ ท่านไม่ได้เพียงแต่ได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ หรือว่าคำ การเคารพ การบูชา แต่ก็ยังเจอนะคำต่อว่าด่าทอ การกล่าวหา ใส่ร้าย หรือแม้กระทั่ง ทำร้ายนะ เรียกว่า ลองจากพระพุทธเจ้าเลย มีคราวหนึ่งนะ ท่านเดินบิณฑบาต แล้วก็ผ่านบ้านพราหมณ์คนหนึ่ง พราหมณ์คนนี้เนี่ย ไม่ชอบ พระพุทธเจ้าไม่ชอบ พระสาวกไม่ชอบพระในพุทธศาสนา แล้วก็ได้ข่าวว่าเนี่ยพระสารีบุตรเนี่ย เป็นพระอรหันต์ไม่มีกิเลส ไม่มีความโกรธ นะก็อยากจะ ลองของนะ อยากจะดูซิว่าเนี่ยเป็นอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า คนธรรมดานี่ก็ ถ้าว่า ไม่มีความโกรธนะไม่มีความเกลียดอยู่แล้วนี่ก็คงไม่คิดจะลองของนะ ลองของยังไงนะ ขณะที่เดินตามพระสารีบุตร พอได้จังหวะก็เอา ฝ่ามือเนี่ยฟาดหลังพระสารีบุตรอย่างแรงเลย เรียกว่าฟาดเต็มที่เลย ปรากฏว่าพระสารีบุตรเนี่ย ยังเดินปกติเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงข้ามนะพราหมณ์คนนั้นนี่ พอฟาดเสร็จนี่สรีระนี่ร้อนไปทั้งตัวเลย ตกใจ เกิดความสำนึกผิด ก็มา กราบขอโทษ พระสารีบุตร พระสารีบุตรเนี่ย ท่านสงสัยนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่มันเรื่องอะไรกันทำไมท่านจึงมาขอโทษ อาตมา เพราะว่าท่านไม่รู้สึกอะไรเลย พราหมณ์ก็เลยบอกว่าเนี่ย ข้าพเจ้าเนี่ยเพิ่ง ทำร้ายพระคุณเจ้าเมื่อสักครู่นี้เอง พระสารีบุตรก็เลยบอกว่าเหรอ ไม่เป็นไร อาตมายกโทษให้ ว่าพราหมณ์คนนั้นนี่ ประทับใจซาบซึ้งใจมาก ขนาดทำร้ายอย่างแรงนี่ พระสารีบุตรนี่ไม่ถือโทษโกรธเคืองเลย เกิดศรัทธานะก็เลยนิมนต์ ไปฉัน ที่บ้านเลย แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันมีคนเห็นนะ คนที่เห็นเนี่ย นะก็นับถือพระสารีบุตรเรียกว่าเป็นชาวพุทธก็ว่าได้ แต่พอเห็นแล้วเห็นพฤติกรรมของพราหมณ์ที่ไป ทุบหลังตบหลังพระสารีบุตรก็โกรธมากเลย ไม่ได้โกรธเปล่าๆนะพากันถือเอาไม้เอา อาวุธนี่มา จะทำร้ายพราหมณ์ แต่ว่า พราหมณ์เนี่ยอยู่ในบ้าน นะ กำลังถวายอังคาสนะพระสารีบุตรก็รอ ให้ พราหมณ์ออกมาจากบ้านก่อน แต่ตอนที่พราหมณ์จากบ้านเนี่ยนะ พราหมณ์ถือบาตรของพระสารีบุตรเดินตามพระสารีบุตรเพื่อไปส่งนะที่เชตวัน คนที่จ้องจะทำร้าย พราหมณ์เหล่านั้นก็เลย ทำร้ายไม่ถนัด พระสารีบุตรเห็นคนเยอะแยะเลยนะมารุมล้อมอยู่ รอบบ้านพราหมณ์ก็เลยถามว่า เกิดอะไรขึ้น นะคนเหล่านั้นก็บอกว่าเนี่ย ข้าพเจ้าจะทำร้ายพราหมณ์คนนี้ เพื่อเอาโทษเขา พระสารีบุตรก็บอกว่าเนี่ย เมื่อพราหมณ์คนนี้ตีอาตมา อาตมาก็ยกโทษให้แล้ว วันนั้นเขาไม่มีโทษแล้ว นะ และท่านจะทำร้ายเขา หรือลงโทษเขาเนี่ยด้วยเรื่องอะไรกัน ปรากฏว่าคนเหล่านั้นก็ จนปัญญานะ จริงก่อนหน้านั้นเนี่ยพระสารีบุตรถามชาวบ้านเหล่านี้เลยนะว่าเนี่ย ที่ท่านจะลงโทษเนี่ย เพราะว่า พราหมณ์คนนั้นเนี่ยทำร้ายอาตมาหรือทำร้ายพวกท่าน ชาวบ้านก็บอกก็ทำร้ายพระคุณเจ้าไง พระสารีบุตรก็เลยบอกว่าเนี่ยก็ท่านให้อภัยแล้วยกโทษให้แล้ว จะไปทำร้ายหรือจะลงโทษเขาเนี่ยด้วยเรื่องอะไรกัน แต่ว่า ท่านไม่ได้โดนตบหลังอย่างเดียวนะ เคยเจอหนักกว่านั้นนะ มีคราวหนึ่งท่านก็กำลังบำเพ็ญสมาธิอยู่นะ กลางค่ำกลางคืนในป่าแห่งหนึ่ง ก็มียักษ์ตนหนึ่งนะ ชื่อนันทกะยักษ์เป็นยักษ์มิจฉาทิฏฐิ เกลียดพระสารีบุตร ก็ ตั้งใจจะทำร้ายพระสารีบุตร เอากระบองนะ กระบองซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวเนี่ย ฟาดศีรษะพระสารีบุตร กำลังของยักษ์นี่มหาศาลนะ กระบองที่ฟาดลงไปเนี่ย สามารถทำให้ช้าง ตัวใหญ่เนี่ย8 ศอกสูง8 ศอกนี่จมดินได้ หรือทำให้ภูเขานี่เล็กๆนี่ พังทลายได้นะ แต่พระสารีบุตร เฉยมากเลย นะ ไม่รู้สึกอะไรยังภาวนาต่อไป เหตุการณ์นี้เนี่ยพระโมคคัลลานะเนี่ย ซึ่ง จำพรรษาอยู่ใกล้ๆที่จริงก็อยู่ในอาวาสเดียวกันนั่นแหละท่านมีญาณเห็น รุ่งเช้าก็เลยถามพระสารีบุตรว่า ท่านเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า ถามด้วยความเป็นห่วงใยเพราะว่าโดน ยักษ์เนี่ยใช้กระบองทุบอย่างแรง พระสารีบุตรตอบว่า ผมสบายดีครับ แต่ว่าปวดศีรษะเล็กน้อย โอ้พระโมคคัลลานะนี่ทึ่งมากเลยนะ เขาบอกว่าเนี่ยพระสารีบุตรเนี่ยท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ขนาดโดนยักษ์เนี่ย ใช้กระบองทุบนี่ ยังแค่ปวดศีรษะเล็กน้อย นะถือว่าเนี่ยมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก พระสารีบุตรท่านก็ถ่อมตัวนะท่านก็บอกว่าเนี่ย พระโมคคัลลานะนี่ก็มีฤทธิ์มากมีอานุภาพ ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ สามารถที่จะมองเห็นยักษ์เนี่ย ตัวนั้นได้ ตัวผมเองเนี่ยอย่าว่าแต่ยักษ์เลยนะแม้กระทั่งปีศาจ ตัวเล็กๆยังมองไม่เห็นเลย คือท่านเฉยมากนะขนาดถูกยักษ์ทำร้ายเฉยทั้ง ความรู้สึก และอารมณ์คือไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกเจ็บ แล้วก็ไม่โกรธ อันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นฤทธิ์เป็นอานุภาพ ของพระสารีบุตรอย่างหนึ่งก็ได้ เวลาเราพูดถึงฤทธิ์เนี่ยอานุภาพเนี่ยเรามักจะนึกถึงการเหาะเหินเดินอากาศ นะ หรือว่าการ มี ปาฏิหาริย์ต่างๆ แต่ว่า พระสารีบุตรเนี่ยท่านไม่ได้มีฤทธิ์อย่างพระโมคคัลลานะ แต่ฤทธิ์ที่พิเศษของท่านคือว่า ใครมาทำร้ายก็ไม่โกรธ อันนี้เพราะท่านมีเมตตาสูง และทำร้ายเนี่ยนะ ก็ไม่ได้รู้สึกปวดอะไร นะเรื่องที่เล่ามานี่ก็อาจจะเป็นอุปมาอุปไมยว่าเนี่ยท่านไม่มีความรู้สึกเจ็บแค้นเลยหรือเจ็บใจเลย กายอาจจะปวดนะแต่ว่าใจไม่ปวดด้วย กายอาจจะเจ็บแต่ใจไม่เจ็บด้วย และยิ่งมีเมตตาสูง ก็เลยไม่มีความโกรธ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ฤทธิ์เป็นอานุภาพที่เกิดจากธรรมะล้วนๆนะ ธรรมะที่ ทำให้ท่านมีเมตตาสูง นะ ทำให้ท่านเนี่ย ไม่ว่ามีอะไรมากระทบกายเนี่ยใจก็ไม่ได้ทุกข์ด้วย ที่จริงท่านเจอเยอะนะเจอมากกว่านี้นะแม้กระทั่งบางครั้งก็เกิดจากลูกศิษย์ของท่าน เคยเล่าไปแล้ว เคยมีลูกศิษย์มากล่าวหาพระสารีบุตรว่า ท่านทำร้ายร่างกายเขา เพียงเพราะว่าท่านเนี่ยคือพระสารีบุตรเนี่ย ไม่ได้ทักทายเขา ตอนที่ท่านกำลังจาริก นะออกธุดงค์ มีลูกศิษย์ลูกหานี่มาเข้าแถว ต้อนรับท่านเยอะแยะเลย จะมาอำลาจะมาส่ง และท่านก็เป็นคนสุภาพมากนะทักทายทุกคนถามชื่อถามโครด เป็นสิบเลยนะแต่ว่า ไม่เห็นพระรูปนี้ พระรูปนี้นี่ โกรธมากเลยนะ โกรธมากที่ไม่ได้รับความสำคัญ คงจะหวังให้ท่านเนี่ยทักทายแต่พอท่านไม่ได้ทักเพราะท่าน ไม่ทันเห็นโกรธกล่าวหาท่าน ว่าทำร้าย ถึงกับเป็น เรียกว่าเป็นเรื่องฟ้องร้องกันเลย แต่สุดท้ายก็ สงบลงเพราะว่า ใครๆก็รู้ว่าพระสารีบุตรนี่ท่านไม่มี เจตนา ที่อย่าว่าแต่จะ ทำร้ายใครเลยนะ แม้กระทั่งการที่จะดูหมิ่นเนี่ยก็ไม่มี แล้วคงจะมีพระน้อยรูปนะที่โดนแม่ด่าเนี่ย ตอนที่ท่านไปบิณฑบาตนะแถวนาลันทานี่ ก็มีพระไปด้วยกันมากมายโยมแม่ก็นิมนต์ พระทั้งคณะเลยไปฉันที่บ้าน แต่ระหว่างที่ถวายอาหารไปก็ด่าไปถวายไปก็ด่าไปด่าพระสารีบุตร ว่าเนี่ยท่านเนี่ยทิ้งทรัพย์80 โกฏ นะเพื่อมาบวช ทำให้ครอบครัวของเรานี่ชิบหายเลยคือไม่มีทายาทสืบต่อ เพราะว่าท่านไม่ได้บวชคนเดียวนะน้องก็บวชด้วยรวมทั้งท่านเรวัตตะ แม่โกรธมาก นะนิมนต์ ฉันไปก็ด่าอันนี้ ถวายอาหารไปก็ด่าไป แล้วก็ด่าพระ ในคณะด้วยนะว่าเนี่ย เอาลูกของเรามาเป็นข้ารับใช้ แต่ว่า พระสารีบุตรท่านนิ่งเงียบเลยนะ ไม่รู้สึกอะไร นะ อันนี้เป็นลักษณะของพระสารีบุตรนะ ซึ่งเกิดจากการที่ท่านเนี่ย เข้าถึงธรรม มีปัญญาสูงก็เลยไม่มีความยึดติดถือมั่นในตัวกูของกู และทำให้มีความเมตตาสูง ใครมาทำร้ายท่าน ท่านไม่โกรธแถมไม่รู้สึกอะไรด้วยเนี่ย อันนี้เป็นฤทธิ์นะเป็นอานุภาพที่สำคัญนะ ซึ่งชาวพุทธเราเนี่ยมักจะมองข้าม ไปนึกถึงว่าเนี่ยขอให้ นะมีฤทธิ์มีเดชนะเหาะเหินเดินอากาศได้ บันดาลโชคบันดาลลาภ แต่ว่าฤทธิ์ที่สำคัญคือ เจอโลกธรรมมากระทบแล้ว สงบนิ่งไม่โกรธใครมาทำร้าย นะก็ไม่รู้สึกอะไร อาจจะทุกข์กายแต่ใจไม่ทุกข์นะ อันนี้ก็นะ เป็นธรรมะของพระสารีบุตรที่นะ เราควรจะศึกษาและน้อมนำมาใส่ตัว เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา แก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ นุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด